สวัสดีครับเทสนะครับธนสิทธิ์ปังสมบูรณ์สุขสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเรานะครับที่เริ่มทำงานมาสักระยะหนึ่งเริ่มที่จะเก็บเงินเป้าหมายแรกๆสำหรับใครหลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีเป้าคล้ายๆกันก็คืออยากมีเงินเก็บสัก1ล้านบาทอยากจะไปแตะเงินล้านสักครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าอยากมีเงินเก็บ1ล้านเนี่ยภายใน5ปีภายใน10ปีนะครับซึ่งตัวเลข1ล้านบาทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นตัวเลขที่ผู้ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็ให้เอาไว้ว่าเฮ้ยถ้าสมมติคุณสามารถจะมีเงินล้านได้เนี่ยก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จแต่วันนี้เนี่ยจริงๆผมอยากมาชวนคุยนะครับว่าเฮ้ยไอ้เงิน1ล้านบาทที่เราวางเป้าไว้ว่าเราจำเป็นที่จะต้องไปถึงเก็บให้ได้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเงิน1ล้านบาทเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีถึง1ล้านบาทไหมหรือว่าเงิน1ล้านบาทเนี่ยจริงๆแล้วมันเพียงพอสำหรับเราไหมวันนี้ผมอยากมาชวนคุยเรื่องนี้ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับถ้าคุณอยากรู้ว่าตัวคุณเองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะพอใช้จริงๆนะครับแล้วเงิน1ล้านบาทเนี่ยมันเพียงพอไหมสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องรู้ก่อนครับก็คือ1เลยคุณจำเป็นที่จะต้องใช้เงินต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่ซึ่งไอ้เงินต่อเดือนตรงนี้นะครับคุณก็อาจจะดูจากการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของคุณแหละสมมติเดือนเดือนหนึ่งนะฮะคุณใช้ 15,000 บาทนะครับก็อันนี้แหละคือเงินที่ต้องใช้ต่อเดือนของคุณหรือว่าบางคนอาจจะใช้ 20,000 30,000 อันนี้ก็แล้วแต่ตัวเลขของคุณนะครับซึ่งถ้าสมมติคุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องใช้เงินต่อเดือนเท่าไหร่ ก็ลองเอาเงินตัวนี้คูณ12นะครับคุณก็จะได้เงินใช้ต่อปีซึ่งตัวอย่างอันนี้ผมยกว่า 15,000 บาท1ปีจะกลายเป็น 180,000 บาทเนาะ สิ่งที่2นะครับสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องรู้นะครับว่าเฮ้ยคุณจะต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่เนี่ยก็คือเวลาที่คุณจะต้องใช้เงิน ซึ่งเวลาตรงนี้นะครับก็อาจจะแตกต่างกันออกไปเนาะนะครับบางคนอาจจะอยากเลิกทำงานเร็วนะครับบางคนอาจจะ45ไปแล้วฉันอยากไปอยู่บ้านแบบชิลๆคุณก็นับหลังจาก45เนี่ยจนถึงเวลาที่คุณคาดว่าจะไม่ได้ใช้เงินแล้วหรือว่าตายไปนั่นเองนะครับซึ่งไอ้ตัวเลขตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากให้คุณรู้สึกคิดเข้าข้างตัวเองมากเกินไปว่าเฮ้ยวันนี้คุณอายุ30เฮ้ยฉันคงอยู่ไม่เกิน70หรอกมั้งถ้า30ไปถึง70ก็แสดงว่าคุณมีระยะเวลาในการใช้เงินเนี่ยทั้งหมด40ปีถูกไหม แต่ว่าผมอยากให้คุณคิดแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยปัจจุบันเนี่ยตามสถิติแล้วนะครับตามงานวิจัยต่างๆแล้วเนี่ยมนุษย์เรามีอัตราในการอยู่ยืดยาวมากขึ้นอยู่นานมากขึ้นนะครับด้วยทางการแพทย์ก็ดีเนาะนะครับด้วยเรื่องของการรักษานะครับด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมีอายุที่จะอยู่ยืนยาวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสมมติถ้าคุณอยากคำนวณเวลาผมอยากให้คำนวณออกไปแบบไกลนิดหนึ่งอย่างน้อยนะครับคือ เงินคุณเหลือเนี่ยหลังจากตายไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าคุณวางแผนสั้นแล้วเรายังมีชีวิตอยู่อันนี้แหละจะเป็นปัญหาที่คุณต้องไปหาเงินอีกหลังจาก70หลังจาก80เนี่ยอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำนวณแบบยืดระยะเวลาไกลออกไปนิดนึงเนาะนะครับอันนี้ก็ลองดูว่าเฮ้ยคุณอยากเลิกทำงานตอนไหนนะครับหรือว่าบางคนอาจจะหลัง60ไปแล้วนะครับก็คำนวณระยะเวลาที่จะใช้เงินตรงเนี้ยออกไปได้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันนะครับว่าเฮ้ยเราได้เวลาแล้วนะครับเราได้ในเรื่องของจำนวนเงินแล้วเนี่ยแล้วคุณจะต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่ถึงจะพอใช้นะครับซึ่งสูตรการคำนวณแบบเอาแบบง่ายๆก่อนละกันนะครับก็คือเอาปีที่คุณจะต้องใช้เงินถูกไหมคูณกับจำนวนเงินต่อปีนะครับก็คืออย่างถ้าเป็นข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือถ้าสมมุติตอนนี้สมมุติคุณอยากเลิกทำงานนะครับตอน45นะครับคุณก็นับ45ไปจนถึง80ถึง90แล้วก็คูณกับ 15,000 คุณก็จะได้ตัวเลขออกมาแล้วว่าตัวคุณเองเนี่ยจะต้องมีเงินเก็บทั้งหมดเท่าไหร่ที่จะใช้นะครับหลังจากเลิกทำงานไปแล้วนะครับซึ่งทีนี้เราลองมาดูกันว่าไอ้เงิน1ล้านบาทที่เราวางเป้าเอาไว้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันพอใช้สำหรับเราหรือเปล่านะครับผมก็เลยลองคำนวณว่าเฮ้ยเอาเงิน1ล้านบาทเนี่ยตั้งต้น1ล้านบาทนะฮะสมมตินะครับผมเลิกทำงานตอน60หรือว่าตอนที่ผมเกษียณไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วผมอยู่ถึง90ก็คือ30ปีเนาะผมเอา1ล้านหาร30ปีเท่ากับผมจะเหลือเงินใช้ต่อปีเนี่ยอยู่ที่ 33,333 บาทนะครับจริงๆแล้วมันมีจุด3333อีกแต่อันนี้ผมตีแบบกลมๆเป็นเลขนี้แล้วกันนะครับซึ่ง 33,333 บาทเนี่ยสมมติผมเอามาหารต่อเดือนคือหาร12กลายเป็นเฮ้ยผมเหลือใช้เนี่ยเดือนละ 2,777 บาทเท่านั้นเองแบบนี้สมมติถ้าคุณคำนวณในแบบของผมนะครับแล้วถ้าคุณใช้เงินต่อเดือนเนี่ยเกินจาก 2,777 บาทซึ่งเชื่อว่า 99% เนี่ยใช้เกินตรงนี้แน่นอนเนาะนะครับแสดงว่าเงิน1ล้านบาทสำหรับคุณเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ ทีนี้เราลองมาคำนวณดูว่าถ้าสมมติคุณใช้เดือนละ 15,000 บาทนะครับ12 เดือนกลายเป็น 180,000 ถูกไหมนะครับและคุณจะใช้เงินเนี่ยไปอีก30 ปีคือ60ถึง90คุณจะต้องมีเงินเท่าไหร่ คุณก็จะต้องมีเงินทั้งหมดเนี่ยคูณไปแล้วตึ๊ดๆๆอยู่ที่ 5,400,000 บาท นี่เลยคือจำนวนเงินที่คุณจะต้องมีแสดงว่าไอ้เป้า1ล้านบาทสำหรับคุณเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอ ประมาณนี้นะครับแต่ว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมให้มุมมองแบบนี้นะครับคือเวลาเราคำนวณเนี่ยคือมันอาจจะดูแบบกำปั้นทุบดินไปหน่อยมันอาจจะดูเป็นการคำนวณง่ายๆเนาะก็คือพอหลัง60ไปแล้วฉันเลิกทำงานฉันเลิกทำทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็นอนกินใช้เงินไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับแต่ว่า ด้วยความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับมันมีในเรื่องของระยะเวลาอีกคือสมมุติหลัง60ไปแล้วคุณก็มีระยะเวลาเนี่ยฮะในช่วงนี้อีก30ปีนะครับซึ่ง30ปีตรงนี้สมมุติถ้าคุณแบบว่ามีลงทุนหรือว่ามีทำธุรกิจอื่นๆเนี่ยจริงๆแล้วมันมีระยะเวลาเนี่ยในแต่ละช่วงอยู่นะครับซึ่งตรงเนี้ยผมเรียกว่าบันไดการใช้เงินนะครับอย่างเช่นสมมติคุณเลิกทำงานตอน60ช่วง60ถึง70เนี่ยคือ10ปีแรกเนี่ยจริงๆแล้วคุณก็ใช้เงินไป1ก้อนถูกไหมนะครับแล้วมันก็ยังมีระยะเวลาเหลืออีกประมาณ20ปีซึ่งตรงนี้สมมุติถ้าคุณคิดขยับทำอย่างอื่นนะฮะมีลงทุนจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ถือว่ามีระยะเวลามากพอให้คุณลงทุนหรือว่ามีระยะเวลามากพอให้เงินเก็บของคุณเนี่ยมันต่อยอดไปอีกนะครับซึ่งถ้าใครอยากรู้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปอื่นๆนะครับเพราะว่าวิธีการคำนวณแบบเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ดูแบบว่าโอ้โหถ้าหลัง60ไปแล้วฉันจะ ไม่ทำอย่างอื่นเลยเหรอฉันจะไม่แบบว่ามีลงทุนหรือว่าต่อยอดเงินของฉันเลยเหรอนะครับมันอาจจะกำปั้นทุบดินไปนิดนึงเนาะอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาคำนวณย่อยลงไปอีกนะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวเราต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่นะครับแล้วหลังจาก60ไปแล้วหรือหลังจากที่คุณเลิกทำงานไปแล้วเนี่ยจริงๆเงินพวกนี้มันสามารถไปต่อยอดได้อีกนะครับคุณอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีเงินเก็บเมื่อตอนเลิกทำงานเนี่ยถึง5 ล้าน 4ก็ได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลข1ล้านบาทเนี่ยนะครับมันอาจจะเพียงพอสำหรับคุณก็ได้หรือว่าอาจจะไม่เพียงพอสำหรับคุณก็ได้เนาะนะครับแต่ถึงอย่างไรนะครับจริงๆแล้วตัวเลข1ล้านบาทเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามันเป็นตัวเลขนะครับที่พอเป็นกลมๆแล้วพอ guideline ได้ว่าเฮ้ยถ้าสมมติคุณไปถึง1ล้านแรกคุณมีโอกาสที่จะเก็บเงินหรือต่อยอดเงินของคุณเนี่ยนะครับให้ไปถึงเป้าหมายหรือถึงเงินอย่างยอดตัวที่ผมยกตัวอย่างก็คือ5ล้าน4เนี่ยได้ไวขึ้นนะครับอย่างเช่นสมมตินะครับคุณมี1ล้านบาทแล้วคุณเอาไปลงทุนได้อัตราผลตอบแทนอยู่ที่ 10% นะครับเงิน1ล้านบาทของคุณ 10% คือ 100,000 บาทถูกไหม แต่ถ้าตอนนี้นะครับสมมติถ้าคุณมี 100,000 บาทเงิน 10% มันก็จะเป็นแค่ 10,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยไอตัวเลข1ล้านบาทเนี่ยจริงๆแล้วถ้าไปถึงได้มันก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าใครยังไม่ถึงตอนนี้ก็อย่าเพิ่งแบบว่ากดดันเฮ้ย โหฉันจะต้องเก็บเงินเท่านี้เท่านี้เก็บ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 นะครับใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยแบบไม่มีความสุขเลยผมก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแบบนี้กับทุกๆคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับจริงๆแล้ว เป้าตัวนี้วางไว้ได้นะครับแต่ว่าอย่าเครียดอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทางออกหรือมันมีวิธีอื่นๆเนี่ยมาช่วยอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากรู้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ครบถ้วนเนาะคิดว่าน่าจะพอ guideline ได้นะครับว่าเฮ้ยตัวคุณเองเนี่ยควรจะต้องมีเงินเท่าไหร่นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้กดดันยิ่งในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ มีเงินกินใช้ในแต่ละวันอาจจะลำบากเลย ผมไม่ได้กดดันนะครับ ซึ่งจริงๆคุณอาจจะไม่ต้องเริ่มเก็บตั้งแต่วันนี้ก็ได้ รอเซตตัวได้ก่อนรอเริ่มแบบมีสภาพคล่องมากขึ้นในอีก3ปี5ปีก็ได้ แต่สิ่งที่คุณควรจะต้องทำหรือคุณควรจะต้องรู้เนี่ยก็คือรู้ว่าตัวเองเนี่ยตอนนี้มีปัญหาอะไรแล้วจำเป็นที่จะต้องใช้เงินเท่าไหร่เพื่อให้วางแผนและไม่เกิดปัญหาในอนาคตเนาะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้นะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนนะครับเพื่อให้เพื่อนเนี่ยไปคิดนะฮะในแบบของตัวเขาเองด้วยนะครับแล้วก็เราทุกคนจะได้มีชีวิตการเงินที่ดีเนี่ยไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้เรานิดนึงนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับตัวช่องทาง YouTube ของเราแล้วก็กดเป็นแฟนเพจนะฮะสำหรับเพจ Facebook ของเราด้วยเนาะก็คือเพจ Lumpsum นั่นเองนะครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ